อีกคันหนึ่งนะครับกับนิสสันทาวาร่าเทอร์โบ ติดกล้องบันทึกหน้ากล้องบันทึกหลัง ดูกล้องนะครับ เราจะไม่จอดรถนะครับจะเอาสายเข้าไปตรง หลอดไฟส่องป้ายทะเบียนนะฮะ สอยคลิปมองไม่ออกนะครับด้านใน สายจะมุดไปทางท่อ ดูท่ออย่างดีครับเก็บสายสวยงามครับ มองไม่รู้เลย เหมือนเดิมครับมันมาจากโรงงานรถใหม่ป้ายแดงครับ สวยแน่นอน ดูกล้องหน้า นี่คือจอหลังนะครับ มาดูสวิงกล้อง กล้องหน้าหลัง ครึ่งครึ่ง หน้าหมด หลังหมด ตัวนี้ชัดนะครับ เป็นกล้องที่ชัดมากใช้งานง่ายครับ ขอบคุณครับแค่นี้ก่อนนะครับ